นี่เห็นปะ skill drop แร่นะครับผมโลวิน drop ท่านน้ำใหญ่ซะอย่างนั้นนะฮะสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำแนวทางการเล่นของอาชีพ Blacksmith ใน Ragnarok Landverse กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับใครมีปัญหาเติมไอออนยากเราขอแนะนำร้านคุณเอ็มรับซื้อไอออนรับเติม Moonstone ขายของแค่ราคาดีถูกกว่าเติมเองหากใครสนใจกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยบอกว่ามาจาก Kamonway มีส่วนลดให้ด้วยโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ BS ให้ดูนะครับผมว่าสายโจมตีนะครับมันจะเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวไปตีให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะกด Berserk Potion นะครับผมอ่ะกด buff มาปึ๊บปึ๊บ อ่ะนี่นะครับผมอันนี้คือ damage ของ BS ของผมนะครับผมก็สับทีละพันนะครับผมถือว่า damage พอไปวัดไปวาได้นะฮะคีอยู่ที่ 1,600 นะครับผม คือ BS เนี่ยเล่นค่อนข้างง่ายเพราะว่ากด buff ทุกอันก็พอแล้วนะครับผมกด buff เสร็จคุณก็ตีธรรมดาได้เลยนะฮะถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างตีแรงมากๆนะครับด้วย buff อย่าง Power Touch นะครับที่ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 15% นะครับผมส่วนตัวเราเนี่ยเพิ่ม 25% นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่เอาไว้ support ได้ดีอันหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมทำดูดเลือดด้วยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ของผมเนี่ยไม่ได้ทำดูดเลือดมา pure damage ล้วนๆเลยนะฮะแต่ว่า BS ก็มีข้อเสียนิดหน่อยนะครับผมนอกจากตีแรงแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียคือมันต้องคอยกด buff ตลอดเวลานะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้มัน bot ได้ไง bot มันไม่ขี้เกียจกด buff อยู่แล้วนะครับมันกดตลอดเวลาของมันอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งไอตัว buff ที่ต้องกดตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีเนี่ย power perfection นะครับผมกดทุกๆ50วินาทีนะฮะจะทำให้ตีทุกขนาด 100% นะครับผมซึ่งถ้าเราตีมอนที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วมักจะกดตลอดเวลาเลยครับผมเพราะว่าเราใส่ two hand axe ใช่ไหม two hand axe เนี่ยมันตีขนาดใหญ่เข้า 100 เปอร์แต่ว่าตีขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเข้าแค่ 75 กับ 50% นะฮะ ดังนั้นนะครับผมมันก็เลยต้องกด buff power perfection ตลอดเวลานั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูพวก skill status ของสวมใส่อะไรพวกนี้กันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับ status ของ Blacksmith ตัวนี้นะครับผมก็คือ Strength 70 นะครับผม Agi 90 Vit 20 Dex 48 นะครับผมก็มันคือสาย Dex Agi Strength ทั่วไปนั่นแหละนะครับเล่นเป็นสายสับธรรมดาเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับผมแต่ว่าถึงจะคุณ Agi 90 แบบนี้นะครับแต่ว่าค่าฟรีมันน้อยมากเลยนะแค่ 324 เองอะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่ามันโดนโวโลวีนตีค่อนข้างบ่อยนะครับผม ก็เป็นอาชีพที่ตีแรงแต่ว่าหลบอะไรไม่ค่อยได้นะครับ BS นี่คติประจำใจก็คือตีมอนให้ตายก่อนเรานะฮะยิ่งถ้าคุณไม่ได้ทำดูดเลือดแบบผมนี่คือแบบอาบอะนะครับผมกินปลาเป็นขนมเลยนะฮะแรกๆมาเนี่ยอัปเดตไปก่อนเลย30นะครับผมเพื่อให้มันตีโดนใช่ไหมจากนั้นเนี่ยก็กด AGI ยาวๆเลยนะครับผมเพื่อให้คุณตีเร็วพอนะครับ FD ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่184นะครับผมกดยาแดงแล้วนะครับผมถ้ากดตัวอาหารแลนอาหารโนวานะครับผมก็จะได้189นะครับ อันนี้คือ189บวก AB ด้วยนะครับผมมาถึงได้189ถ้าไม่มี AB รู้สึกจะได้188นะครับผมด้วยของของผมตอนนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ FD ค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า มันก็แลกมากับการที่เราฟรีน้อยครับผมตีแรงก็จริงแต่ฟรีน้อยมากนะฮะส่วน strength อะไรพวกนี้อัพที่หลังได้นะครับผมเพราะว่าอาวุธเราค่อนข้างตีแรงอยู่แล้ว Two Hand Axe เนี่ยตีแรงมากนะครับผมแรกๆเนี่ยผมใช้ Two Hand Axe ABC ซะด้วยซ้ำเน้นกดใบธาตุเอานะครับเพิ่งมาทำให้มัน Two Hand Axe แรงๆก็ไม่นานนี้เองนะฮะโอเคสำหรับ skill นะครับผม skill ช่วงเป็นพ่อค้านะครับหลักๆที่เราจะใช้ก็มี DC 10 นะครับผมส่วน OC เนี่ยเซิร์ฟ Landverse มันไม่ได้ใช้ เพราะว่าเซิร์ฟ Landverse ทุกอย่างมันขายได้1เซนนี่ใช่ไหมมันก็เลยมีแค่ DC 10 นะครับ จากนั้นก็อัพ Push Cart เป็น skill เช่ารถเข็นนะครับผมแบบนี้นะไอ้ที่ติดข้างหลังเราเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปใส่ของได้ 8,000 นะครับผม 8,000 น้ำหนัก 100 ชนิดนะฮะ ก็เอาไปช่วยแบกของนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีอัพ weight limit ก็คือทำให้เราแบกน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อัพ Memonize นะครับ เป็น skill เก็บเลเวลในช่วงแรกนะครับ Memonize เซิร์ฟนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น skill หมู่แถมลดราคาจาก 1,000 เซนี่เหลือแค่100เซนี่ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ เป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้เก็บเวลได้ แบบใช้ได้จริงอะนะครับผม แต่ถามว่าเมมแบบ 24 ชั่วโมงได้ไหมได้นะครับผม ถ้าคุณเมม 24 ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งคุณจะเสียประมาณสัก 2-3M นะครับผมก็ถือว่าสูงอยู่ แต่ก็เป็นการเก็บไว้ที่เร็วมากๆนะครับผมส่วนพอที่เหลือเนี่ยก็จะลงได้ Vending 9 นะครับผมประมาณนี้สำหรับ job 50 นะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมไปทำ Casey Up Law กันด้วย skill quest นะครับ ดูได้ที่ช่องกันเวเลยครับ skill Casey Up Law ของเซิร์ฟนี้เนี่ยปรับมันเป็นแบบ rebalance แล้วนะครับ ก็คือ Strength บวก4แล้วก็ได้ attack เพิ่มขึ้นอีก 30 เป็น buff 5 นาทีนะครับ ดีมากๆนะครับ แนะนำให้ทำเลยฮะ ต่อมาพอคุณเปลี่ยนเป็น BS แล้วใช่ไหมครับ skill แรกที่ควรอัพก็คือนี้ครับผม Adrenaline Rush นะฮะเป็น skill เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผม ก็จะได้ FD เพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ และได้ฮิตด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่มเฉพาะเป็น axe กับเป็นกระบองนะครับผมอาชีพที่ใช้ axe กับใช้กระบองเนี่ยก็ได้ buff ด้วย แต่ว่าอาชีพอื่นที่ใส่อาวุธอื่นจะไม่ได้ buff ด้วยนะครับผมเช่นแอดถึกาต้าเนี่ยจะไม่ได้ buff อันนี้นะครับผมก็กดไปเถอะนะครับผมเอาไว้ buff ตัวเองนะฮะอัพ Adrenaline Rush เต็ม 5 ใช่ไหมครับจากนั้นก็อัพ Power Touch Power Touch เนี่ยทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมแรงขึ้นแบบมากๆอ่ะนะฮะ เดี๋ยวกดให้ดูว่า ก่อน buff กับหลัง buff อ่ะมันห่างกันแค่ไหนนะครับผมอันนี้คือยังไม่ buff ใช่ไหมตัวยังไม่แดงนะครับ สับอยู่ที่ประมาณ700นะครับผม700กลางๆใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วพอกด power touch ใช่ไหมครับผม เห็นปะสับจาก700ขึ้นมาเป็น900นะครับผมก็เพิ่ม damage 25% อ่ะเพิ่มแรงเยอะมากนะครับผมส่วนต่อมาที่อัพก็คือนี่ครับ power perfection นะครับผม perfection เนี่ยจะทำให้ตีทุกขนาดแรงขึ้น 100% อย่างอันเนี้ย ตีอยู่ที่927ใช่ไหมถ้าคุณกด buff perfection เนี่ยมันจะตีขึ้น 1,001 นะครับผมก็คือตีทุกขนาด 100% นะครับผมไม่ว่าคุณจะใส่อาวุธประเภทอะไรอยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยปาร์ตี้ได้ผลด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยพวกแอดพวกฮันอะไรพวกนี้ชอบนะครับผมให้กดให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับเวลาปาร์ตี้ เขาก็จะได้ตีทุกขนาดแรงขึ้นนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็อัพ power maximize นะครับ power maximize เนี่ยมันคือการเป็น skill เปิดปิดนะครับผมเมื่อเปิดเนี่ยเราจะได้ค่า max attack เสมอนะครับผม เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ Attack เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 1,200 ตลอดเวลานะครับผม ไอ้ที่มันแกว่งเนี่ยเพราะว่าเราเป็นขวานบวก7นะครับผมมันมีค่าความแกว่งของการตีบวกเกินค่าปลอดภัยอยู่นะครับแต่ถ้าคุณซื้ออาวุธที่เป็นแบบบวก0อะไรอย่างเงี้ยใช้เนี่ย power maximize damage จะนิ่งมากครับเลขไหนก็เลขนั้นเลยไม่เปลี่ยนเลยนะครับผม มันคือทำให้เราออก max damage ตลอดเวลานะครับก็เป็น buff เปิดปิดแต่ว่าเปลือง SP หน่อยนึงนะถ้าใครไม่ได้ทำของ Regen SP เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเปิดตลอดเวลาก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ไปอัพตัว Weaponry Research นะครับเพิ่ม damage กับเพิ่มค่าฮิตให้เรานะครับผมแล้วก็จะมี Skin Tempering กันไฟได้ 25% กันไร้ธาตุได้ 10 เปอร์ก็เป็น skill ป้องกันที่ดีอันหนึ่งนะครับก็อัพไปเถอะนะครับแล้วก็มี Hammer Fall ทำให้มอน stun ได้นะครับผม stun ลงพื้นแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะบอทส่วนใหญ่ก็ใช้แต่ skill buff โจมตีนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มีอัพ Weapon Repair ไว้ 1 เอาไว้ซ่อมอาวุธเวลาอาวุธเพื่อนพังใน100ชั้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าคุณต้องพกวัตถุดิบไปด้วยนะเช่นถ้าเกราะพังก็ใช้ steel นะครับผมถ้าอาวุธเลเวล3พังก็ใช้ steel เช่นกันนะฮะและ point จะเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยให้คุณมาอัพอันนี้ก็ได้ครับ All Recovery เนี่ยนะครับเวลาฆ่ามอนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้พวกแร่อยู่นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่าตกไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็เอาไว้ขำๆแหละนะครับเผื่อได้แบบอีลูโอลี่เล็กอะไรพวกนี้มานิดๆหน่อยๆนะครับผม ของผมเนี่ย point จะเหลืออยู่4 point นะครับผมก็เอาไปอัพอะไรก็ได้แหละนะครับเพราะตอนนี้ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับ OC มันไม่ได้ใช้ไงก็เลยไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับเลยเหลือทิ้งไว้นะครับผมอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งใครที่ mem บ่อยๆนะอย่าลืมไปทำอันนี้ด้วยครับผม skill quest ของ Blacksmith ลดการใช้ Zeny ลง 20% นะครับผมตอน Memonize นะฮะ ก็สามารถไปหาวิธีทำกันดูได้เลยนะครับอันนี้ก็ดีนะ จาก mem 100ให้เหลือ 80 Zeny นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเวลาคุณเก็บเลเวลเนี่ยคุณก็กด buff ไล่มานะครับผม Power Touch นะครับผม Adrenaline Rush Perfection นะครับผม Power Maximize นะฮะ แล้วจริงๆมันมี Casey Upload อีกอันหนึ่งแต่ผมไม่ได้ทำตัวนี้มาไงนะครับซึ่งเวลาเก็บเวลเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ buff เสร็จแล้วก็เดินตีธรรมดานี่แหละนะครับข้อดีคือตีแรงข้อเสียคือหลบอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมตีมอนก่อนที่มอนจะตีเราแล้วกันนะฮะ ถ้าแบบใครสุลต่านก็ mem เอานะครับผมนี่เห็นปะ skill drop แร่นะครับผมโลวิน drop ท่านน้ำใหญ่ซะอย่างนั้นนะฮะ เนี่ย Memonize เป็น skill หมู่แบบนี้ครับผมโคตร chill นะฮะ ถูกด้วย100 Zeny เองนะครับผมแต่ใช้ทั้งวันทั้งคืนก็หมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันนะครับต่อมาเรื่องของสวมใส่กันนะครับผมสำหรับของสวมใส่เนี่ยก็เหมือนสายตีทั่วไปเลยนะครับหมวกเนี่ยจริงๆถ้าคุณอยากแรงกว่านี้ให้ใส่หมวกงูนะครับแต่ของผมไม่ได้มีหมวกงูไงนะครับของผมมันมี rune hairband ก็เอามาใช้ได้แต่ว่า rune hairband เนี่ยคุณใส่ชิ้นเดียวไม่ค่อยดูดเลือดนะคุณต้องใส่คู่กับ Hunter Fire ด้วย ถึงจะโอเคนะครับผมก็ rune hairband ก็ได้หรือจะหมวกงูก็ได้ถ้าใครมีงบนะครับผมถ้าใครงบน้อยๆก็อาจจะไปพวกแบบ กลต่ายเพิ่ม APD อย่างเดียวอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมเสื้อก็เหมือนเดิมเกงในเสื้อกล้ามมาตรฐานสายจินะครับผมหาได้จาก Relic Sphinx นะฮะ ขวานดีสุดตอนนี้เอาแบบงบคนธรรมดาเอื้อมถึงก็จะเป็น Two Hand Axe 2 สล็อตหาได้จาก Relic ของดันพีระมิดใต้ดินชั้น 1 ที่มันมีวัวนะครับผมใช้ 500 Relic แรกนะครับ ก็ไปแลกมาแล้วก็มาตีบวกนะครับผมบวก 7 แล้วก็หา op เป็นพวก Attack หรือขนาดกลางก็ได้ครับผมได้หมดนะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น2 Scale Worker ก็คือ 2 ตีขนาดกลางนะครับ อย่างที่บอกแหละ pure damage นะครับผมไม่มีดูดเลือดเลย <laughs> ก็สภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ปั๊มไม่พักเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นถ้าใครจะเอา BS Farm ผมแนะนำว่าใส่2 Hunter Fire ดีกว่านะ damage เบาลงประมาณนึงนะครับ แต่ว่าดูดเลือดตลอดเวลาคุณจะได้ประหยัดปลาด้วยนะครับ รองเท้านะครับ ถ้าใครเลเวล 90 เนี่ยก็ใส่ Surveillance Trade ก็ได้ครับ ได้ cri rate cri damage นะครับผมช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วน op เนี่ย ก็แนะนำเป็นพวก off attack ดีกว่า Fighting Spirit อะไรพวกนี้นะครับ ช่วยได้ดีกว่าพวก cri นะครับ ส่วนประดับก็จะมีเนี่ย ตัวหางแมวดำนะครับ FPD บวก3 cri rate บวก7นะครับ แหวนก็ข้างหนึ่งเป็น teleport บังคับอยู่แล้ว เพราะเราไม่มี teleport นะฮะ ประมาณนี้สำหรับของ BS นะครับ จริง ๆ มันใช้ไม่เยอะนะ หลักๆ เราต้องการเกงในเสื้อกล้ามกับขวาน 2 แมงแดงแค่นั้นเองนะครับ หลายๆคนจะถามว่าขวานออกใช้ได้ไหม ก็ได้ แต่ว่า Two Hand Axe แรงกว่า ขวานออกมันดีตรงที่คุณใส่ได้หลายตัว ก็เผื่อใครอยากปั้น Union หลายอาชีพ ก็เอาใช้ขวานออก แต่ถ้าใครอยากเน้นแรงๆเนี่ยก็ Two Hand Axe เอานะครับ แบบนี้เอานะครับ ส่วน Shadow นะครับผม สายกายภาพใช้ SP ก็คงไม่พ้น Sentimental แหละ ข้อดีของมันก็คือ Regen SP ให้ได้นะครับ จริงๆ ถ้างบน้อยก็เอาแค่บวก 10 ก็ได้นะ ไม่ต้องบวก 15 ไม่ต้องบวก 20 แบบนี้นะครับ เราก็เอาจริง BS ก็ใช้ SP เยอะประมาณนึงเหมือนกันนะ ยิ่งถ้าคุณต้องการเปิด power maximize ตลอดเวลาเนี่ย ก็กิน SP หนักอยู่นะครับ แบบถ้าใคร SP ไม่พออะไรเงี้ย ผมแนะนำให้กดแค่ 2 อันพอก็ได้นะครับ power touch กับ adrenaline rush พอ แล้วก็ Crazy Uproar อีกอันหนึ่งนะครับ อันเนี้ย skill นี้อีกอันหนึ่งนะครับ3 buff SP พอแน่ๆนะครับ แต่ถ้าใคร SP เหลือๆเนี่ยก็กดมาให้หมดแบบนี้นะครับ มันจะได้ damage สูงสุดนะครับผม แต่อย่าลืมว่าปั๊มเยอะๆนะครับ <laughs> แมงแดงต้องมานะครับ แมงแดงไม่มาจะเป็นแบบผมครับ ตีแรงก็จริง mem 2ทีนี่หายหมดอะนะครับ แต่ปัญหาคือกินปลาหนักมากอะถ้าไม่ได้ mem อะนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาตัวไปแช่มอนไงนะครับ คือข้อดีของ BS อะมันตีแรงมากครับผม เล่นสนุกตีแรงสะใจนะครับ ตีทีเป็นพันคิ1,500อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาคือหลบไม่พ้นเลยนะครับผม กด AGI ไป 90 ฟรีอยู่ 300 นิดๆนะครับผม มันน้อยมากอ่ะ มันไม่มี skill เพิ่มฟรีอ่ะ skill มันมีแต่เพิ่มพลังโจมตีกับ buff เพื่อนนะครับ ดังนั้นก็ เป็นอาชีพที่เล่นสนุกแต่เปลืองยาปั๊ม ถ้าคุณไม่ทำของดูดเลือดนะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม สายปาขวานนะครับ ถามว่าแรงไหม แรงนะครับผม ปัญหาเดียวเลย SP ไม่พอใช้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปาขวานให้ดูนะฮะ ปึ๊บ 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 นะ 3,500นะครับผม แรงใช้ได้นะครับ มันแรงได้มากกว่านี้อีกนะ ถ้าคุณไปใส่พวกเซต hunter นะครับผม ปัญหาเดียวของเซตปาขวานเลย มันใช้ SP หนักมากครับผม SP ใช้ทีละ 24 หน่วยนะครับผม ซึ่ง 24 หน่วยผมใส่ดูดเลือดประมาณ 3-4 ชิ้นน่ะ ไม่พอนะครับผม ปกติเนี่ยถ้าแบบแอดใช้ยังมันยังพอไง แต่เนี้ยมันใช้โหดไปหน่อยนะครับผม แล้ว BS มันไม่มี นินจาสูตรใช้แบบแอดไงนะครับดังนั้นเนี่ยมันจ่าย SP เต็มๆเลย24 หน่วยอ่ะซึ่งไม่พอใช้งานนะครับผมดูดเลือดไม่ทันนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเก็บไว้ไวๆนะคุณเมมเอาครับผมเมมเอาง่ายกว่า แรงและประหยัด SP นะครับผมปาขวาน 3,500 ใช่ไหมแต่เมม 5,000 นะครับก็เลยแนะนำว่าเมมเอาดีกว่านะครับผมถ้าจะเก็บเวลนะเผื่อใครจะเล่นเอา Union อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เมมยันเวล 90 หรือ 99 ก็พอแล้วนะครับผมเผลอๆอาจจะถูกกว่าทำของดูด SP เพื่อมาเล่นปลาขวานอีกนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครแบบสงสัยอะไรใน BS นะครับผมก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับผมก็เป็นอาชีพที่เล่นมันมากนะครับตีแรงสะใจมากนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ